รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้ะ
ก่อนที่เราจะไปฟังธรรมะสบายๆกิจกรรมข่าวสารของหลวงตาวิบูลย์ที่ผ่านมา สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือไปกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโตก่อนใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรจ้ะญาติโยมที่เดินทาง ตั้งใจเดินทางมาวัดหัวกระบือเนี่ยมาแล้วก็จะต้องเข้าไปกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถซะก่อน
ค่ะ ค่ะหลวงตา
เพราะว่าหลวงพ่อโตนี่ ถ้าจะเปรียบเหมือนประชาชนคนทั้งหลายเป็นเจ้าบ้านเป็นพ่อบ้านเราจะไปสถานที่ใดก็ตามต้องไปหาพ่อบ้านเจ้าบ้านซะก่อนไป
ค่ะหลวงตา
คารวะเจ้าของบ้านซะก่อน แล้วก็จะได้รับการต้อนรับขับสู้อย่างดีแล้วว่าท่านจะได้อำนวยอวยพรว่า
ค่ะ
ขอให้มีอายุยืนและอะไรสุด คือผู้ใหญ่จะให้พรกับ
ค่ะ
เด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆหรือแขกที่มาหา
ค่ะ
ก็จะถามสารทุกข์สุขดิบอำนวยอวยชัยให้พรเจริญพร
ค่ะ จากนั้นเราก็จะมารับฟังข่าวสารกิจกรรมที่ผ่านมาของวัดหัวกระบือและกิจกรรมของหลวงตาวิบูลย์กันนะคะคุณผู้ชมกิจกรรมที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาวัดหัวกระบือมีอะไรบ้างคะหลวงตา
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เมื่อวันที่3 มิถุนายนซึ่งเป็นวัน
ค่ะ
คล้ายวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในรัชกาลที่ 10ที่ผ่านมานี้ก็ได้มีหน่วยงานข้าราชการ
ค่ะ
กองพันทหารและทหารเขาเรียก รักษาพระองค์ใช่ไหม
ค่ะ
ทหารรักษาพระองค์แล้วก็ หน่วยราชการของ
สำนักเขตเหรอคะหลวงตา
สำนักงานเขตบางขุนเทียน ก็ได้มีกุศลศรัทธาตั้งใจสร้าง
ค่ะ
คุณงามความดีสร้างบารมี เพื่อจะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเนื่องในวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในรัชกาลที่10เจริญพร
ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีเห็นมีจิตอาสาด้วยนะคะหลวงตา
เจริญพร
ค่ะ จิตอาสารู้สึกจะมาบ่อยนะคะที่วัดหัวกระบือ
ที่นี่จะมีเป็นประจำจิตอาสาจะมาดูแลทำความสะอาดห้องน้ำห้องสุขาเก็บกวาดวัดวารามที่นี่จะมีเป็นประจำตลอดเจริญพร
ค่ะ ค่ะหลวงตา คือลอล่านะคะวันนี้ลอล่าก็มี กิจกรรมมาวัดหัวกระบือตั้งแต่เช้า เช้าวันแต่เช้าเลยสิ่งแรกที่เห็นก็คือมีญาติโยมเข้ามาทำบุญทราบมาว่ามาจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
มาจากหลายแห่งจากต่างประเทศจากประเทศโยมนี่อยู่ประเทศมาเลอยู่ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะมีกุศลศรัทธา
ค่ะ
ใน พระศาสนาก็จะมาสมาทานอุโบสถศีลรักษาอุโบสถศีลในช่วงเช้าเมื่อ
ค่ะ วันที่ 3 ค่ะ
วันที่ 3 มิถุนายนเนี่ยนะ
มาแต่เช้า
มาแต่เช้ามาสมาทานรักษาอุโบสถศีลไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะหลวงตา
ยังได้นำกระเช้าเนี่ยกระเช้า
อันนี้ <chuckles>
มาถวายพร้อมทั้งปัจจัยอีกส่วนหนึ่งถวายไว้
ค่ะหลวงตา ค่ะ
ที่วัดหัวกระบือนี้เจริญพร
นอกจากนี้ที่วัดหัวกระบือวันนี้ก็มีเห็นมีแจกข้าวกล่อง300กว่ากล่องนะคะหลวงตา
อ๋อเจริญพรทุกวันที่วัดหัวกระบือ
ค่ะ
จะมีเช้ามีข้าวต้ม หม้อใหญ่ๆหม้อแขกใหญ่ๆไม่ทราบพิธีกรได้ทานไหมอ๋อไม่ทันมั้ง
ค่ะหลวงตา ช่วง ช่วงเช้าไม่
ช่วงเช้าเป็นข้าวต้มหม้อแขกใหญ่ๆนะฮะ
ทาน ค่ะหลวงตา
ก็ทานได้เป็นร้อยคน
ค่ะ
แล้วก็พอช่วงประมาณ 11 โมง
ค่ะ
ก็จะมีข้าวกล่อง
ข้าวกล่องทันได้
วันละ300กล่อง 300กล่องเป็นประจำเจริญพร
ค่ะ มีญาติโยมมารับข้าวกล่องค่ะเยอะพอสมควรแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีไอศกรีมแจกญาติโยมด้วยค่ะหลวงตา
ก็จะ อ๋อเจริญพรก็ทุกวันเราจะมี
ค่ะ
ข้าวกล่องแจกโยมแล้วก็มีอาหารหวานข้าวนู่นบ้างนี่บ้างเพราะเพื่อจะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมที่ ยัง ทุกข์กายทุกข์ใจได้รับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนเรื่องโควิดเพราะว่าบางคน
ค่ะหลวงตา
บอกว่าป่านนี้ฉันยังไม่ได้เงิน 5,000 บาทเลย ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ
ค่ะหลวงตา
ก็บอกไม่เป็นไรโยมไม่ต้องห่วงมาที่วัดหัวกระบือแล้วโยมจะได้รับเราจะมีตู้นะ
ค่ะ
ตู้สร้างทานบารมีมีของใส่ไว้ในตู้มีพระสงฆ์สามเณรใส่ไว้ญาติโยมมาใส่ไว้และยังมีข้าวกล่อง
ค่ะหลวงตา
แล้วก็ถึงวันสำคัญสำคัญเรื่องวันที่เรารวบรวมประชาชนได้ โยมที่มีศรัทธาก็เอาของมาถวายก็จะจัดแจก
ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะหลวงตา
เหมือนเมื่อวันที่22ล่าสุด
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเจริญพร
ค่ะหลวงตาก็ได้ทำโครงการแจกทานนะคะบุญ
แจกทาน
นำน้ำใจไปสู่ชุมชนนะคะคุณผู้ชมก็ร่วม700กว่าคนที่มานะคะหลวงตา
จะประมาณนั้นก็เตรียมของไว้
ค่ะ
600-700
ค่ะหลวงตา
เพราะว่า เราต้องเผื่อเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตเผื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเผื่อเจ้าหน้าที่อพปรจิตอาสาเนี่ย เราต้องเตรียมไว้เพื่อทุกคนให้ได้รับของแจกทั่วถึงการเจริญพร
เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงานก็ได้รับด้วย
ที่มาช่วยงานได้รับด้วยแล้วก็ยังมีของที่ระลึกแจกมีขวามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรค
ค่ะ พยัญ
พระยัน
พยัญศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าป้องกันโควิดเพราะฉะนั้นโควิดนี่ไม่กล้าเข้ามาวัดหัวกระบือวัดหัวกระบือไม่ต้องปิดวัดเหมือนวัด ทั่วๆไป
ค่ะ
เปิดตลอดกาลตลอดเวลาเพราะว่ามีฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคได้ทำพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเมื่อวัน
ค่ะหลวงตา
เสาร์ ที่ 28นะฮะที่ผ่านมานั้นนะฮะเสาร์เขาเรียกเสาร์ห้า
ค่ะ ค่ะ เจ้าค่ะหลวงตา ค่ะ
ทำอะไรก็ขลังและมือหลวงตาเนี่ย เป็นเขาเรียกมือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโลกเจริญพร
ค่ะ พอหลวงตาพูดถึงฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโลกของวัดหัวกระบือนะคะหลวงพ่อโตสัมปอกงของเรานะคะวันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยเราล่ามาเห็นตั้งแต่เช้ามีญาติโยมเข้ามากราบสักการะขอพรหลวงพ่อโต
เจริญพร
เยอะมากมากๆเลยวันนี้มีคนมาถวายหัวหมูด้วยนะหลวงตาเห็นมี
เจริญพร เจริญ ถวายหัวหมูเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอย่างนี้
ค่ะ
โยมมากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อแล้ว
ค่ะ
ได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็จะนำเอาพวงมาลัยไข่ต้มหัวหมูมาถวาย
ค่ะหลวงตา
ที่เป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน
อืม
ไม่ใช่เฉพาะวันหยุดงานวันหยุดราชการ อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสทุกตลอดทั้งสัปดาห์จะมีโยมมา
ใช่ค่ะหลวงตา
ถวายเครื่องสักการะเป็นประจำทุกวันเจริญพร
และที่สำคัญก็คือ ที่นี่มีการดูแลป้องกันเรื่องโควิดดีมากๆเลย
อ๋อที่นี่เราจะมีทุกอย่างมีแมสให้
ค่ะหลวงตา
มี น้ำยาที่
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อแล้วก็ยังมีเครื่องเช็คทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วการระยะการเดินห่าง
เว้นระยะห่างการเดินเข้าไปกราบสักการะ
คือเราทำถูกต้องตามกฎกติกาของกระทรวงสาธารณสุขว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎตามระเบียบ
ค่ะถือว่าเป็นแบบอย่าง
เพราะฉะนั้นที่นี่จึง ไม่มีโควิดเข้ากล้าเข้ามาแล้วอย่างหนึ่งเรามีพญาควายโควิดเข้ามาก็จะถูกพญาควายขวิดตายหลบลี้หนีไปหมดเจริญพร
ค่ะ หลวงตาพูดถึงพญาควายวันนี้ก็เหมือนกันวันนี้ก็มีเด็กๆมาเยอะมากๆเป็นวันหยุดด้วยก็มีเด็กๆมีคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมาให้อาหารโคกระบือนะคะหลวงตาเยอะจริงๆ
เจริญพร เจริญพร เจริญพรก็เด็กๆจะชอบมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือเจริญพร
ค่ะในแต่ละวัน ค่ะปุ๋ยหลวงตาทำปุ๋ยคอกด้วย
มีปุ๋ยคอกปุ๋ยคือปุ๋ยเป็นมูลของโคกระบือเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นว่า เมื่อโคกระบือถ่ายมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็สมควรที่จะเอา มูลของเขาเนี่ยมาใช้ประโยชน์
ค่ะหลวงตา
เป็นปุ๋ยใส่พืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารได้ปุ๋ยโคกระบือเนี่ย จะทำให้
ค่ะหลวงตา
พืชพันธุ์ธัญญาหารผลิตดอกออกผลได้ สมบูรณ์เต็มที่เจริญพร
นี่คือส่วนหนึ่งของช่วงเช้าแล้วช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆก็ยังมีญาติโยมไปให้อาหารปลาบึก
ปลาบึกที่อุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกเดี๋ยวนี้ขึ้นมามากตัวใหญ่ๆนะ
ปลาบึกปลาสวายที่บ่อค่ะหลวงตา ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ค่ะหลวงตา
ขึ้นเป็นฝูงวันนั้นไปกับ อกุ้งหรืออาจารย์กุ้งนะ
ค่ะหลวงตา
อกุ้งอกุ้งอเต่านะหลวงตาพร้อมทีมงานก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถและยังมี อะไรเทพไข่นะฮะที่ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถนะ ขอจงประสิทธิ์ประสาทพรให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาจงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
สาธุค่ะหลวงตา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ